ไงบ้าง สนุกมาก ว้าวทำอะไรกันอยู่
เล่นฟองที่เขามาตีฟองอ่ะ
โอ้ย วันนี้อยู่จากุชชี่กันเลยเหรอคะ
ไม่มีฟ้า นี่แหละจากุซี่
จากุชชี่ตีฟองกันเลย หลังจากเล่นน้ำทะเลเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็มาสระว่ายน้ำ
เอ้ยยุ ใช่
ว้าวเป็นไงบ้างหอมไหม
หอมมาก โฮโฮ
โอ้โห โอ้ สุดยอดโอเคไป แล้วเดี๋ยวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปทานข้าวกันนะครับเด็กๆโอ้โหดูพี่แต่เป่าฟุ้ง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 เลย
เฮ้ยพี่
วันนี้ก็เป็นวันที่3ของเราแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราไปกินอาหารเช้ากันก่อนครับ
โอ้เหนื่อย
เดินไกลซะเหลือเกิน
เพราะว่าเรา
เมื่อวาน
นอนติดหาดเลยไงลูกด้านบนจะเป็นที่ทานอาหารเช้าก็ต้องเดินกันนิดนึง
เมื่อวานเล่นน้ำหนุกมาก
น้องวานโต้คลื่นสนุกมากเลยใช่ไหม
ทำไมเดินอย่างนั้น นี่เลยหันตู้ ขนม กันนะคะก็ มีข้าวมี
ต้มจืด
น้ำซุปไก่ นี่น้ำซุปไก่
ไก่ไก่
แล้วก็เป็นพะแนงไก่นะคะไก่ทอด
พะแนงไก่
แล้วก็เนื้
อันนี้น่าเป็นกุนเชียงไก่เหมือนกันไป
อทอด อะไรอย่างนี้
อ๋อ deep fried chicken ham เป็น
เนื้อทอดแล้วก็ chicken ham
chicken ham จ้าเอ๋ไส้กรอก
นี่ก็แฮมแล้วก็ไส้กรอกอันนี้ก็เป็นข้าวต้มเหมือนเดิม
ข้าวต้มเหมือนเดิมไหมข้าวต้มไก่เอาไป มีกาแฟนะครับขนมปัง
แล้วก็มีของเด็ก อุ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบจองอันนี้นะเดี๋ยวมันหมด
ตั้งโขอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ขนมเหมือนเดิม
ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถสองแถวเพื่อไปที่ท่าเรือแล้วก็ขึ้นเรือแล้วก็ กลับไปที่ ท่าเรือ
กันต่อปะ
กันต่อ
อาร์ตี้ไปนู้นละอาร์ตี้ไม่รอใครเลย
ทุกคนอาจจะงงคือตอนนี้เราอยู่เกาะกูดใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องขึ้นเรือกลับไปที่จังหวัดตราด ใช่ไหมป๊า
ใช่ค่ะ
ไปที่ตราดแล้วคราวนี้พอนั่งเรือไปที่ตราดเสร็จใช่ไหมจากตราดเราก็ต้องขับรถจากตราดเนี่ย <laughs> ไปกรุงเทพอีก
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปรอดูกันนะครับ
โอเค
ว่าเราจะไปไหนกันต่อเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไป check out ออกจากโรงแรมแล้วนะคะจากชามเฮาส์แล้ว บ๊ายบายนะจ๊ะทะเล บ๊ายบาย
วันนี้ทะเลสวยมาก
ใช่ วันนี้แดดเปรี้ยงมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะจะไปขึ้นอาร์ตี้มานี่ เดี๋ยวเรานะคะจะไปขึ้นเรือ
บายบายบาย
บ๊ายบายที่นี่บ๊ายบายถึง
ยาย
บายบาย
แล้วได้ไหมลูก เอากระเป๋าออกมาไหมคะ
นี่บายบายนั่งรถสองแถวกลับนะคะเป็นเด็ก
เจอกันรถสองแถวค่ะ
ขามาไม่ได้ถ่ายขากลับได้ถ่าย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาถึงท่าเรือกันแล้วหลังจากนั่งรถสองแถวกันมานะคะเดี๋ยวเราจะนั่งเรือประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อไปถึงฝั่งนะคะแล้วก็ขับรถกลับบ้านกันต่อค่ะ
โอเค รอติดตามไปนะครับนี่เรือมาถึงแล้วรอแป๊บนึง
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะบนเรือนี่
ก็คือตอนนี้เรื่อง
วุ่นวาย
อ่ะปุ๊บ
เราก็ได้ที่นั่งกันแล้วนะคะ
เอามา
ก็ วันนี้นะอากาศดีค่ะคลื่นไม่แรงเท่าไหร่
นี่บรรยากาศข้างนอกนะครับปุ๊บโอเคอ่ะเดี๋ยวตามไปดูกัน ถ้าเรามีโอกาสเดี๋ยวเราจะขึ้นแมงบนกันใช่ไหมครับแต่ตอนนี้เราหาที่นั่งให้ได้ก่อน
ใช่ค่ะ
กันต่อกันตามกันไปนะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมา บน
ด้านบน
เรือ บนดาดฟ้า
ของเรือ
อากาศดีมากนะคะดูจากผมได้นะคะ
แต่ด้านหลังมีฝนนะคะ ฝนตกแล้วด้านหลังแต่ของเรายังโอเคอยู่นะ
ผมเหนียวมากตอนนี้ไอทะเลนะคะซัด
นี่อยากให้ดูด้านหลังนี่ ลมแรงมาก โอ้ข้างหลัง
ดูหัวม้านี่เหมือนแบบตีโป่ง
ลมเย็นมาก <laughs> นี่บรรยากาศ โอ้ยเจอต้องแวะแล้ววันนี้คะ นี่ป้าขับตามมาเหมือนโดนสะกดจิตเลยอะ
ค่ะโอ้ยแบบ ขับตามมากี่นาทีแล้วเนี่ยป๊า
ขับมาเรื่อยๆป้าเหมือนโดนสะกดจิตมาเลย
ป๊าป๊าต้องไปปาดหน้าเขาแล้วก็โบกให้เขาจอด
เออ ได้ต้องโดนแล้วแหละ กลับมาตราดครั้งนี้แบบว่าทุเรียนเต็มสองข้างทางเลยจ้า โอ้โหมันโดนสะกดจิตยั่ว
เดี๋ยวเราจะไปซื้อกันนะคะเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
ๆนี่อันนี้ไม่พอด้านข้างเราก็มีเห็นไหม นี่
เอ้ยมีรถทุเรียน
มีรถทุเรียน
เหมือนโด
โดนสะกดจิตตลอดทาง
นล้อม
โดนล้อมโดนล้อม
ไปต่อนะครับ โอ้โหดูสิครับท่านผู้ชมเพื่อนๆโดนเหมือนโดนแบบเป็นดูด้านข้างด้านข้าง
โอ้นี่เขาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยทุเรียนเยอะแยะไปหมด บ้าบอ120 100เดียวก็มี
หลังจากเห็นทุเรียนนะคะมาเยอะ อดใจไม่ไหวค่ะ ทุเรียนมาอันนี้ติ่งน้อย
จอดค่ะจอดซื้อค่ะ
ดิ่ง
อันนี้ติ่งน้อยนะคะ
น้อยดิ่งน้อย
ติ่งน้อยพี่เตยชอบกินติ่งน้อยใช่ไหม เป็นไงรสชาติทุเรียนจันทบุรี
ดิ่ง น้อยดิ่ง
มากินถึงที่เลยนะเนี่ย
หวานฉ่ำอร่อยมาก
ถูกใจไหม
และคนที่ไม่ชอบทุเรียนก็นั่งอยู่ตรงนี้
นั่งกินไก่อยู่
นี่คือคนที่ไม่กินทุเรียน
ครับ
คนเดียวในบ้านแล้วพอเมื่อเรากินกันอยู่นั้นเราก็ต้องเปิดกระจกเพื่อให้คนนี้ได้หายใจกันบ้างนะคะ
ระบายอากาศ อ่ะโอเคปะนี่มาม่าเราไปซื้อตลอดทางเลยนะทุเรียนเนี่ย
แบบว่าอันได้แบบซื้ออีกแล้วเหรอซื้ออีกแล้วเหรอ
เพราะว่ามันอร่อยมากจะบอกว่ามันดันแบบรสชาติดีอ่ะ
เราแรกเห็นว่าหมดแล้วคิดว่าตัวเองจะรอด
เหมือนมากินแบบถูกที่
แบบเนื้อเนียนนุ่มอร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มในนี่เดี๋ยวซื้อ กลับไปบ้านด้วยไปปอกกินที่บ้านเองด้วยนะครับ นี่ซื้อทานก่อนมันต้องโดนสะกดจิตมาตลอดทาง โอเคขอ
ใครชอบทุเรียนบ้างคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะบอกเลยว่าฟินมาก
โอเคอ่ะเดี๋ยวว่ากันต่อนะจ๊ะคุณแม่ไปซื้อ ขึ้นรถมาอีกกี่ลูกก็ไม่รู้
เพิ่มอีก
พี่เตอร์
ใช่
อร่อยมาก
ดู